ครับผมสวัสดีครับวันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่าอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ มาเก็บเมล็ดพันธุ์ของช้างนาวนะครับ เมล็ดพันธุ์สวยมากเต็มต้นเลยนะครับ สุกหมดแล้วนะครับสีดำ นี่นะครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่ ป่านี้อุดมสมบูรณ์ด้วยสมุนไพรเยอะนะครับ อันนี้ก็รถทงรถทงนงแดงนะครับรถทงนงแดงที่โดนไฟไหม้แล้วขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อครับ เยอะมาก อีลอกก็มีนะครับเยอะ นี่กระเจียวกำลัง กำลังออกดอกนะครับ ช้างนาวนะครับ หรือต้นปีใหม่นะครับ นี่ลูกก้าขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ผมเคยแคะลูกก้าไปแล้วก็ ฟื้นตัวได้ช้ามากครับใช้เวลาเป็นปีกว่าจะขึ้น กว่าจะฟื้นได้ ลูกก้าเต็มโคนเลยนะครับ แต่ผมไม่แคะผมจะใช้วิธีการเพาะเมล็ดจะดีกว่านะครับจะฟื้นตัวได้ง่าย เดี๋ยวขอดูเมล็ดหน่อยนะครับ อันนี้เมล็ดเขาจะขึ้นจะออกมาเป็นพวงนะครับไม่มีห่อหุ้มนะครับ นี่คือเมล็ดของเขานะครับ ดอกเขาจะสีเหลืองเต็มต้นนะครับจะออกช่วงประมาณ มกรากุมภานะครับ บางภาคก็เรียกขมิ้นต้นนะครับ ขมิ้นต้น บางท่านก็ชอบเอาไปดองเหล้านะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อ แก้ปวดเมื่อยนะครับ แก้ปวดเมื่อยแล้วก็มี ยาต้มนะครับ นำไปต้มน้ำดื่มกัน เป็นยาแก้ไข้ได้เป็นอย่างดีนะครับแก้ร้อนใน ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับ โดยวิธีการ ใช้แก่นไม้นะครับ เนื้อแก่นไม้ หั่นเป็นท่อน ต้มน้ำดื่มกันนะครับ หมอยาท่านเก่าๆเขาจะใช้ใช้รากนะครับ ใช้ทางราก เพราะรากนี่จะตัวยาจะดีกว่านะครับ ทนแล้งทนฝน นี่รู้สึกว่าจะโดนไฟไหม้ผ่านไฟมานะครับ ไม่มีการตายนะครับทนแรงมาก ป่าล่างป่าทามป่าเขา เขาขึ้นได้หมดนะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวได้เป็นอย่างดี ถ้าท่านใดเป็นสิวฝ้าก็ใช้ แผ่นไม้พร้อมกับผิวเปลือกนะครับ เอาไปฝน ทาหน้าได้นะครับ โอเคครับพามาให้รู้จักกัน เดี๋ยวผมขอเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ ชัชสมุนไพรครับ